สวัสดีจ้า มื้อนี้วงรักก็สิมาอัปเดตต้นมะเขือกับต้นมะพริกเนาะจ้า แล้วก็สิรดน้ำเพิ่นเนาะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ต้นใหญ่ถึงใดแล้วเนาะจ้า เพราะว่าหลังจากเดือนมีนาเนาะจ้ะ วงรักก็สิเอาลงกระถางใหญ่เนาะ เบี้ยมะเขือเนาะจ้ะ เพื่อนวงรักก็ให้มานำเนาะ ให้มาห้าหก ไอ้กระถางน้อยน้อยเนาะจ้ะ แต่ว่าก็หลายเบี้ยอยู่เนาะ มีทั้งมะเขือยาวมะเขือเปราะเนาะจ้ะ เพื่อนให้มา ของเพื่อนน่ะใหญ่คักแล้วเนาะจ้ะ แต่ของวงรักยังเป็นเบี้ยอยู่ วันหยุดก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ทำงานบ้าน ดูแลเบี้ยพริกเบี้ยเขือเนาะจ้ะ วันปกติวงรักก็ไปทำงานเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลเพิ่นปานใด ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ไปตามธรรมชาติเนาะจ้ะ ก็รด รดน้ำอาทิตย์ละสองครั้งเนาะจ้ะ วงรักจะรดน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง มื้อนี้ก็ทรงใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วล่ะจ้ะ ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้ว เพื่อนให้มาเนาะจ้ะ หนึ่งกระถาง กระถางที่หนึ่งเนาะจ้ะ นี่กระถางที่สอง กระถางที่สามเนาะจ้ะ มีอีก สี่ ห้าเนาะจ้ะ ที่เพื่อนให้วงรักมา ของเพื่อนใหญ่แล้วเนาะจ้ะ ของเพื่อนใหญ่แล้ว อันต้นน้อยน้อยนั่นเบี้ยน้อยน้อยของวงรักเนาะจ้ะ กำลังใหญ่เนาะ เบี้ยพริกก็กำลังใหญ่เนาะจ้ะ เป็นตาได้ลงดินอยู่ดอก เบี้ยกำลังงามขึ้นนะจ้ะ ต้นน้อยน้อยก็มี กำลังเป็นเบี้ยน้อยน้อยก็มีเนาะจ้ะ ใหญ่บ่เสมอกัน วงรักบ่มีพื้นที่หลายเนาะจ้ะ ก็เลยตั้งแบบเป็นคอนโดเลยเนาะจ้ะ ตั้งเป็นคอนโดให้เลย อันที่อยู่ในแปลงก็ยังยังอยู่เนาะ แต่วงรักถ้าอันใดตายเนาะ วงรักจะเอามาใส่เนาะ วงรักก็พยายามให้ใบเพิ่นถูกแสงแดดเนาะจ้ะ ปิ้นใบขึ้นเนาะ อันใดที่แบบว่าถูกแสงแดด พริกหาแดดเอาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ละจ้า มาอัปเดตมื้อละเล็กละน้อยเนาะ เพราะถ้ามีเวลาวงรักก็สิได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า แต่ถ้าวงรักทำงาน วงรักก็บ่มีเวลาเนาะ วงรักก็เมื่อย วงรักก็บ่ได้ทำคลิปเนาะจ้า ค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า <laughs>